โอเคนะฮะวันนี้ผมขอสวัสดีกันด้วยครับ วันนี้วันนี้ผมจะไม่ได้แม่คาบกันนะฮะแต่เห็นว่า ภาพมันจะดูเบลอๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับผมโอเคครับผมเอาฟอนต์นี้ก็แล้วกัน โอเค มาพบกับผมอีกครั้งนะ Steiger ที วี ขอโทษทีที่แนะนำช้าไปนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ตอนบ่ายนะมั้งนะ ตอนนี้ผมไปลง mod เรืองแสงมา อ่า ชื่อผมก็ตามตัวเลยนะฮะโอ้โหพยายามเขียนเลยนะเนี่ย ผมไปลงฟอนต์ผมคิดว่าผมอยากจะ cast Minecraft บางครั้งนะแต่ <laughs> ไม่ได้ cast อะ เสียเวลา บางครั้งนะเฉพาะบางครั้งผมเสียเวลาในการ cast Minecraft เพราะมันต้องตัดนานซะด้วย นี่คือบ้านผมนะผมจะไม่แนะนำนะฮะที่นี่คือห้องสมุดนะครับดูดีนะครับว่าจะมันเป็นยังไง ตั้งแต่ผมลงบนเรื่องแสงนี่ ค่อยรู้สึกว่ามันแปลกนิดนึง เสียงเพลงมาดังเกินไปแล้ว ประมาณนี้มั้ง โอเคนี่ประมาณนี้นะ โอเค นี่คือห้องสมุดของผมนะฮะ ผมนี่ปกติผมจะเน้นธรรมชาตินะ อืมเอาใบไม้อะไรมาวางไว้ <laughs> ก็หลายคนอาจจะว่าโลกหูโลกตานะครับ แต่ที่จริงอยู่ติดกับเมืองเลยแหละห้องสมุดนี้ ผมเอาไว้เวลาหาของมันง่ายดีฮะ โอเคเราจะกลับขึ้นไปกันนะครับ โอเคเรากลับขึ้นมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะลงไปดัน dungeon นะฮะอ่าครับ dungeon นะไปลงทางนี้กันนะครับ ถามว่าลงยังไงนั้นก็ตามชื่อครับ dungeon แรงดันเยอะจริงๆที่นี่คือ dungeon ที่เมืองที่ผมยังไม่ได้ลงไปนะ เดี๋ยวเจอกันด้านบนนะครับ โอเคนะตอนนี้เราถึงด้านบนก็เรียบร้อยฮะเมื่อกี้เราขึ้นมาจากทางนี้ ต่อไปนะฮะมันเป็น ยังไงอ่ะกล่องคราฟหรือเปล่า ผมจะจัดไว้ตามระเบียบแบบนี้เป็นบ้านอ่ะ มันแบบสไตล์บ้านผมชอบบ้านแบบนี้นะปกติ โอเคตอนนี้ก็เช้าไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เราจะมาดูตัวว่าเราเป็นยังไงฮะโอ้โหสตีฟอยู่เลย ผมไม่ได้มัน skin มันไม่โหลดหรือเปล่านะผมว่า skin มันไม่โหลดนะ อืม ผมว่า skin มันไม่โหลดแหละ งั้นผมว่าถ้าอยากให้ skin โหลดต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปตั้งค่าดูอีกทีในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการมองแสงนี่มันมีสีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ่อ อันนี้เป็นแบบแนวครึมๆป่ะ นะ น่าจะแนวครึมๆนะ แบบสีแบบมีแสงเงามากขึ้น อันนี้น่าจะเน้นเงานะครับ เน้นเงา เมื่อกี้เราได้จะเน้นสว่างนะ ผมคิดว่านะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเมื่อกี้จะเน้นอะไร นั่น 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 ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ วัว โอเคนะ ต่อไปจะเป็นภาพเบลอๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ ที่เราเดินแล้วเบลอ อันนี้จะเน้นความสวยงามไปด้านแสงนะฮะ แต่เหมือนดูสียังเบลอๆอยู่เลยนะ ผมว่าอันนี้จะเบลอๆพอพอสมควรเราลองเปลี่ยนอันอื่นนะฮะ อันนี้กระตุกเปล่า ไม่กระตุกนะ อันนี้นี่น่าจะเน้น อ๋อ มันเน้นแสงเงานะฮะ แสงเงาในด้านขวาทางทิศเนี่ย นี่เน้นฉาบลงมา โอเค ผม ไอ้พวกนี้นี่เราจะไม่เอานะ มันยังไงอะ ดูเหมือนว่ามันจะกระตุกหรือเปล่าอะ นี่เป็นเน้นสีเข้มนะครับ เน้นสีเข้ม แต่การระยะการเดินนะฮะ ดูนะ อ่า เห็นไหมมันจะเบลอร์ งั้นผมว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยนะ มันต้องปรับแต่งเยอะมากเลย ผมว่าผมกะจะไม่เอา ผมก็เอาให้หมดเลยก็แล้วกัน นานๆทีนะ อันนี้ นี่ผมว่าเน้นแสงจ้านะ แสงจ้า น่าจะเน้นแสงจ้าแหละ ต่อไปผมจะลองดูเจ้านี่ อันนี้น่าจะเน้นไปทางสีเข้มนะครับ สีเข้มและสีอ่อน ลงไปหาด้านข้างฉาบของเงานะฮะ ดูสังเกตดิ โอเคนะฮะ ต่อไปอีกอันก็คือ นี่คือเน้นแสงจ้านะฮะ นี่คือนี่เน้นแสงจ้า แต่อันนี้จะกระตุกมากเลย ผมไม่ค่อยจะใช้นะ งั้นเรามาใช้ อันนี้นะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือฟอนต์เดิมของผมมั้ง ที่จะไม่ค่อยมีแสงเงาเท่าไหร่ แต่ลองดูเจ้านี่ดู อันแรกเลย อันนี้คือที่เราเล่นปกตินะฮะ จะลื่นมากเลยเห็นไหม ผมสังเกตว่ามันลื่นมากเลยนะเนี่ย นี่ผมว่าลื่นมากเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแสงเงาปั๊บ มันจะไม่ลื่นเลยนะครับ บอกตามตรงว่ามันจะไม่ลื่นนะฮะ เห็นไหม มันจะไม่ลื่นเลยนะ แต่ผมว่าอย่างนี้ก็ดีอยู่แหละ โอเคนะครับ Steiger ที วี ก็ขอตัวลาก่อนนะฮะ วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมไม่ค่อยมีคลิปไง